ครับวันที่ วันที่เจ็ดมกราคมห้าแปดนะครับ เหมราชนะครับก็ ตัวเหมราชนี่ในช่วง ยี่สิบห้า ธันวาที่ผ่านมาเนี่ย เขาก็รับหนังสือทำ Tender Offer จาก ดับเบิลยู เอช เอ นะครับซึ่งจะเป็นผู้ทำ Tender Offer นะครับโดยสมัครใจในราคา สี่บาทห้าสิบ แต่มีเงื่อนไขว่า ดับเบิลยู เอช เอ จะต้องเข้าถือหุ้นเหมราชไม่น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มิฉะนั้นจะยกเลิกคำ ทำคำเสนอซื้อนะครับโดยผู้ถือหุ้น ดับเบิลยู เอช เอ ได้อนุมัติการทำรายการนี้แล้วนะครับทาง ดับเบิลยู เอช เอ จะระดมทุนเพื่อนำเงินมาทำ Tender Offer คราวนี้นะครับอาจจะต้องจับตานิดนึง นะครับว่าหลังจากเขาถ้าเกิดทำ Tender Offer สำเร็จเข้ามาถือหุ้นใหญ่เนี่ยกลยุทธ์เหมราชจะเปลี่ยนไปแค่ไหนนะครับสำหรับในเรื่องของ Earning นะครับ ในปี ห้าเจ็ด ห้าแปด เนี่ยดูแล้วโมเมนตัมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ห้าเจ็ด นี่ยังดีอยู่นะครับเพราะว่าหลักๆเนี่ยมาจากธุรกิจไฟฟ้านะครับปีนี้ปีที่แล้วเนี่ยเดินเครื่องการผลิตได้ดีกว่าปี ห้าหก นะครับก็จะเป็นแรงหนุนสำคัญนะครับเพราะว่าในส่วนของธุรกิจนิคมเนี่ยเริ่มชะลอตัวมาตั้งแต่ ปลายปี ห้าหก นะครับมาถึงปี ห้าเจ็ด เพราะฉะนั้นเนี่ย รายได้เนี่ยยังลดลงอยู่นะครับ ในส่วนของธุรกิจไฟฟ้าจึงเป็นแรงหนุนหลักนะครับทำให้กำไรปกติปีที่แล้วยังเติบโตสูงนะครับข้ามมาในปีนี้นะครับหลังจากที่เดินกำลังการผลิตไฟฟ้าเต็มที่ในปี ห้าเจ็ด ปีนี้ก็จะเติบโตปกตินะครับราวๆสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนธุรกิจนิคมนั้นคิดว่าจะมีรายได้ลดลง นิคมเนี่ยรายได้หลักมาจากการโอนที่ดินการโอนที่ดินจะมาตามยอดขายที่ดินซึ่งจะมีระยะเวลาการโอนเนี่ยหลังจากการขายประมาณ แปดถึงสิบสอง เดือนดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดยอดขายที่ดินปี ห้าเจ็ด ลดลงนะครับซึ่ง น่าจะจบที่ แปดร้อย ไร่ลดลงจากปี ห้าหก เนี่ยประมาณ ปี ห้าหก นี่ได้ สองพันหนึ่ง เพราะฉะนั้นยอดขายที่ดินลดลงนั่นหมายถึงรายได้การโอนเนี่ยก็จะลดลงตามไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยในปี ห้าแปด เนี่ยเราจึงมองกำไรลดลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่มีดีลการทำ Tender Offer เนี่ยเราคิดว่าราคาหุ้นจะยืนไม่ได้นะครับเพราะว่าราคาเนี่ยค่อนข้างมีพรีเมียมค่อนข้างสูงจากราคาพื้นฐานที่มองไว้ที่ สามจุดสี่หก ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยยังสูงกว่าราคา Book Value นะครับเอ่อซึ่งอยู่ประมาณสัก สอง บาทนะครับทำให้ดูแล้ว ราคาปัจจุบันเนี่ยน่าจะสอดรับกับในส่วนของปัจจัยบวกค่อนข้างเยอะนะครับณจึงทำคงคำแนะนำขายนะครับอาจจะขายที่ในกระดานหรือว่าไปรอขายที่ Tender Offer ก็ได้นะครับ เอ เอ วี นะครับได้รับแรงหนุนทางด้านรายได้และต้นทุนนะครับแนวโน้ม คิว สี่ ยังมีมุมมองบวกเหมือนเดิม โดยคาดว่ากำไร ว่าจะมีกำไรและสามารถกลบขาดทุนใน เก้า เดือนได้นะครับโดยทั้งปีเนี่ยคาดผู้โดยสารอยู่ที่ สิบสองจุดหนึ่ง ล้านคนนะครับเติบโต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในปี ห้าแปด นะครับหรือว่าปีนี้เนี่ยตั้งเป้าผู้โดยสารเติบโต สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ รายได้ต่อตั๋วเนี่ยจะเพิ่มขึ้น สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ จาก demand ที่เพิ่มขึ้นในประเทศและต่างประเทศรวมไปถึงการเพิ่มกำลัง capacity นะครับจากการรับเครื่องบินใหม่มาอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือราวๆ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รายได้บริการเสริมก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะครับโดยจะมีการนำผลิตภัณฑ์ใหม่นำเสนอต่อผู้โดยสารนะครับส่วนราคาน้ำมันที่ปรับลงเนี่ยก็ยังไม่เห็นปัจจัยบวกจนกระทั่งเดือนกุมภาพันธ์นะครับจากการทำ hedging ล่วงหน้านะครับแต่ก็จะมีการปรับลด fuel surcharge ลงตามราคาน้ำมันโดยรวมยังส่งผลบวกนะครับเรากำลังพิจารณาปรับราคาพื้นฐานขึ้นนะครับและปรับคำแนะนำเป็นซื้อนะครับ
ดี แท็ก นะคะก็ preview quarter สี่นะคะโดยที่มองว่ากำไร quarter สี่เนี่ยก็จะอ่อนตัว คิว ออน คิว นะคะคือโดยปกติเนี่ย quarter สี่จะเป็นช่วง high season นะคะที่มีการกระตุ้นยอดขายนะคะมีการทำ marketing campaign ต่างๆก็จะทำให้ยอดขายดีขึ้นแต่ใน รอบนี้ก็คือมองว่า quarter สี่นี่กำลังซื้อ <coughs> ก็ยังไม่กลับมานะคะก็คงจะอ่อนตัวอยู่ในเรื่องของ voice เนี่ยรายได้ก็ลดลงแต่ non voice ก็ยังเติบโตในเรื่องความนิยมใช้ตัว social network นะคะแล้วก็การใช้ mobile internet เนี่ยก็ยังทำให้ตัว ยอดรายได้จากตัว non voice นะคะหรือการใช้บริการข้อมูล Data ต่างๆเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะอีกอันนึงที่ได้อานิสงส์ดีก็คือในเรื่องของตัวขายโทรศัพท์นะคะก็คือมีการเปิดตัวตัว iPhone หกนะคะก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากนะคะส่วนตัว Note สี่ ของตัว Samsung นี่ก็ไม่ค่อยได้รับการตอบรับเท่าไหร่นะคะถ้าเทียบกับตัว iPhone หกนะคะก็ถือว่าประสบความสำเร็จค่อนข้างค่อนข้างดี แต่ในเรื่องต้นทุนนะคะถ้ามาดูในเรื่องต้นทุน regulatory cost เนี่ยก็ยังลดลงนะคะ year on year อันนี้ก็เป็นเพราะว่าการที่ย้ายจากลูกค้า สามจี มาอยู่บนคลื่น สองพันหนึ่งร้อย สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์นะคะตรงนี้ก็จะทำให้ตัว regulatory cost ลดลงนะย้ายจากการจ่าย revenue sharing ที่สูงกว่าเนี่ยมาเป็นการจ่ายบน license นะคะก็ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์เข้ามาแต่ในเรื่องของการลงทุนนะคะเนื่องจากความต้องการใช้ตัว Data มีเพิ่มมากขึ้นนะแต่ยังไม่ได้มีการเปิดประมูล สี่จี ทำให้การลงทุนในเรื่อง Network หรือลงทุนในโครงข่ายสถานีฐานต่างๆยังคงมีขึ้นมีมากขึ้นนะก็ลงทุนไปประมาณหมื่นล้านในโครงการที่จะลงทุนใหม่ หกพันห้าร้อย สถานีฐานนะคะ ก็ตัวใน quarter สี่ลงทุนไป สี่พัน ล้าน ส่วนใน quarter หนึ่งปี ห้าแปด นี้นะคะ ก็จะลงทุนอีก หกพัน ล้าน ดังนั้นใน quarter สี่นี้ก็จะมีตัวต้นทุนด้านตัวโครงข่ายอันนี้เพิ่มเข้ามา เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็น cost ที่จะเพิ่มขึ้นนะ รวมทั้ง quarter สี่เป็นช่วงที่มีการทำ marketing campaign ค่อนข้างเยอะนะคะ ดังนั้นค่าใช้จ่ายในการขายบริหารก็เพิ่มขึ้น ค่าใช้จ่ายทั่วไปก็เพิ่มขึ้นนะคะ ในการที่จะเร่งตัวลูกค้า สามจี แล้วก็ในเรื่องของตัวโทรศัพท์นะคะ ก็มีการเปิดตัวการขายทั้ง feature phone แล้วก็สมาร์ทโฟนราคาถูกนะ ซึ่ง bundle ไปกับตัวแพ็กเกจ ซึ่งตรงนี้ก็ทำมีการเสนอราคาถูก ราคาเครื่องถูกให้กับลูกค้า ก็จะมีผลกระทบในเรื่อง margin ของการจำหน่ายโทรศัพท์ด้วยเช่นกันนะคะ ก็มองว่ากำไรสุทธิใน quarter สี่เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ล้าน ดีขึ้นกว่า quarter สี่ของปีที่แล้วนะคะ เพราะว่า quarter สี่ของปีที่แล้วมีผลกระทบทางด้านการเมืองที่เข้ามาในช่วงปลายปีนะคะ quarter สี่ปีที่แล้วอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด ล้าน ส่วนถ้าเทียบกับ quarter สามเนี่ยก็ลดลงเล็กน้อยนะ quarter สามมีกำไรอยู่ที่ สองพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด ล้าน รวมทั้งปีเนี่ย ห้าเจ็ด นะคะ เราก็ปรับประมาณการลดลงนะ จากตัวต้นทุนที่เข้ามาใน quarter สี่ที่เพิ่มขึ้น อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง ล้านบาทนะคะ แต่ก็ยังโตขึ้นประมาณ เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year ในเรื่องของการลงทุนโครงข่ายเนี่ยที่มีลงทุนต่อเนื่องมาใน quarter มาใน quarter หนึ่งอันนี้ก็ทำให้เราต้องปรับประมาณการกำไรของตัวปี สองห้าห้าแปด ลงด้วยนะคะ อันนี้เพราะเป็นเพราะว่ามีต้นทุนที่เพิ่มมากขึ้น แล้วก็มองการแข่งขันที่ค่อนค่อนข้างสูงนะคะ อีกอันนึงก็คือในเรื่องของการประมูล สี่จี นะคะ ก็คาดว่ากสทกสทชเนี่ยก็ได้มีการเสนอยื่นเอ่อเรื่องไปกับตัวคสชว่าพร้อมที่จะควรจะให้มีการเปิดประมูลได้แล้วนะคะ แล้วก็คาดว่าจะมีการเปิดประมูลในช่วงประมาณสิงหากันยายนนี้นะคะ สี่จี ก็จะมีการประมูลอยู่ สอง คลื่นนะคะ ก็คือคลื่น หนึ่งพันแปดร้อย อยู่ที่ สอง ใบอนุญาต แล้วก็คลื่น เก้าร้อย อยู่ที่ สอง ใบอนุญาตนะคะ ตัว ดี แท็ก ก็จะเข้าร่วมประมูลได้อย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าเขาก็คือถือว่าเป็นหนึ่งในสาม โอเปอเรเตอร์นะคะ เอ่อเรายังคงแนะนำซื้อแต่ปรับราคาพื้นฐานลง เพราะว่ามีการปรับประมาณการกำไรสุทธิลดลงนะคะ ราคาพื้นฐาน หนึ่งร้อยสิบสี่ บาทต่อหุ้นนะคะ ปิดประชุมส่วนพื้นฐานค่ะ